ปิดฟรีที่ปิดฟรีนี่
บิดฟรีทีนึง ไม่เป็นไรคันที่สามเตี้ยแล้ว
ปิดฟรี
ส่งแรงๆหน่อยลุน
อ้าวทำไมอ่ะ เบาเบาเบา บอกก็ไม่ปิดฟรีบอก
เอา ก็ปิดฟรีว่าดูฟรีนะฟรีอะไรวะ คิดว่าของฟรี มันอยู่ข้างในอ่ะ
เดี๋ยว เดินล้อตามสลิงให้ทันนะแต่จะเดินเร็วกว่าสลิง ค่อยๆเติมให้สลิงมันตึงตลอดอ่ะ
มองไม่เห็นสลิงเลย
อ้าวเดินล้อช่วยนิดนึง
อ้าวกดวิ่งด้วยเดินช่วยด้วย
เอาเดิน
มา
เดินมา
เฮ้ยอย่าเพิ่งเบาๆเดี๋ยวไม่ต้องปั้นมากวิ่งก่อนวิ่งก่อน อย่าเพิ่งปั้นมากอย่าเพิ่งปั้นมาก อย่าเพิ่งปั้นมาก
แต่เบาๆพอแต่เบาๆค่อยๆเติม
วิ่งก่อนอย่าเพิ่งปั้นมาก ไม่ได้เรามากินรออยู่
เอามาแล้วมาแล้วค่อยๆค่อยๆอ่าอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามา
ไม่ต้องกลัวดับไม่ต้องกลัวดับเอาเรื่องมันมาเลยโอเค
เบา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 
อีกหน่อยอีกหน่อยอาจารย์ดึง
พอพอ
พอพอพอ
เดี๋ยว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 
โอ้ผมดูแบนเลย
อะไรแบบ
ท้อง ติดท้อง
ไหนถอยหลังไปนิดนึงแล้วก็เดินหน้ามาหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวคันหลังขึ้น
ได้
อ่าถอยหลังไปนิดนึงถอยหลังไปนิดนึง
ได้หมดแล้วเนี่ย
ถอยหลังไปเมตรหนึ่งแล้วก็เด้งขึ้นมาเลย
อ่า อ่า หน่อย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 
อ้าว พอแล้วเดี๋ยวไปกลับที่เดิมเอาไอ้ดังช่วยดึงด้วยพอเอา
ชุด ชุดมา ชุดมา
หนึ่งสองสามเอา
เอ้ย
หนึ่งเอาไป เอา
อ๋อต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอยู่เฉย เนี่ยจ้อยขอปิดวิ่งผมเอง
ก็ปิดที่ให้ตามมันที
ที่หัวเห็นไหมมีตัวหมุนอยู่อ่ะ อ้าววิ่ง
อ้าวเดินล้อช่วยด้วยครับ
อย่าเพิ่งฟันหน้าอย่าเพิ่งฟันหน้าวิ่งก่อนวิ่งก่อนแล้วมันล้อช่วยด้วยเร่งช่วยด้วย อ้าวกดวิ่งไปกดวิ่งไปตลอดเวลา ไม่ต้องเร่งมากไม่ต้องเร่งมาก
อ้าว
อ้าวกดวิ่งกดวิ่ง กดกดวิ่งเลยวิ่งเรื่อยๆวิ่งเรื่อยๆมาเลยมาเลยมาเลย
มามามา
อ้าวกดวิ่งกดวิ่ง
พอพอกดวิ่งไปกดวิ่งไปกดวิ่งไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรกดวิ่งไปก่อน
ใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นกดวิ่งให้ตรงก่อน กดวิ่งให้ตรงก่อนมามามา
อ้าวเดิน
ไม่ต้องเร่งมาก
เดินเดินเดิน เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่งเลยมา
ใจเย็นใจเย็นนิดนึง อ้าวเดิน
ไม่ต้องเร่งมากไม่ต้องเร่งมาก
โอเค มาไปต่อ